สวัสดีครับคุณผู้ชมที่เคารพครับ วันนี้สารจากสวนดอกโมก ก็ กลับมาพบกับคุณผู้ชมอีกนะครับ โดย เรื่องที่จะนำมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้ ก็ อยากจะพูดเรื่องสืบเนื่องจากเมื่อคราวที่แล้วนะครับ ในประเด็นที่นำมาเสนอคุณผู้ชมในหัวเรื่องว่าภาษาสื่อความคิด ซึ่งก็จะนำ คำศัพท์ต่างๆซึ่งอาจจะเกี่ยวเนื่องด้วย พุทธศาสนา หรืออาจจะเป็นศัพท์ที่เกี่ยวกับ คำพูดในภาษาของเราทั่วๆไปก็อาจจะมีนะครับ แต่ว่าเมื่อคราวที่แล้วนี้ได้กล่าวถึงเรื่อง เอ่อ ข้อคิด นะแนวคิดเห็นของคนรุ่นใหม่ นะก็เลยฝากประเด็นไปว่า พุทธศาสนากับคนรุ่นใหม่ในคราวที่แล้วนะครับ โดยได้ นำเสนอ แนวความคิด ให้คนรุ่นใหม่ได้พิจารณาในเรื่องของการศึกษาการเรียนรู้ เกี่ยวกับคำ ใน พุทธประวัตินะครับที่นำไปเมื่อคราวที่แล้วนะครับ คราวที่แล้วนั้นเป็นเรื่องของ เยาวชนของเราในยุคปัจจุบันนี่มอง เรื่องเกี่ยวกับพุทธประวัติเนี่ย ไปในมิติเดียวนะครับมองในแง่ของมิติเดียว แล้วเน้นไปในเรื่องของวัตถุธรรม นะเป็นลักษณะของนิทาน นะขอ เรียนให้ทราบว่า ในเรื่องของศาสนานี่เนี่ยมันมันมีหลักใหญ่ๆในการเผยแพร่อยู่ สองรูปแบบนะครับคุณผู้ชมที่เคารพครับ รูปแบบหนึ่งเป็นการเผยแพร่ในรูปแบบของบุคลาธิษฐาน นะครับ ซึ่งการเผยแพร่ในรูปแบบของบุคลาธิษฐานนี่ มันเป็นเรื่องง่ายสำหรับคนทั่วไปและก็คนทั่วไปเข้าใจง่ายด้วยนะครับถ้าเอาเรื่อง ที่เกี่ยวกับบุคคลที่เป็นนิทานอะไรต่างๆพวกนี้มา เป็น สาธกมาเป็นอุทาหรณ์ หยิบยกขึ้นมาแล้วก็อธิบายแง่คิด ที่มันสอดแทรกอยู่กับนิทานนั้นๆนะครับ เพราะฉะนั้นในเรื่องของพุทธประวัติก็ มีสองรูปแบบนะครับ ถ้าพูดถึงพุทธประวัติคือประวัติของพระพุทธเจ้าถ้าพูดอย่างบุคคลก็เป็นการพูดแบบสำนวนโลกิยะ นะครับเป็นการพูดในลักษณะแบบ มีตัวมีตน นะมีการเวียนว่ายตายเกิด นะครับเพราะในเรื่องของตำนานหรือเรื่องความเป็นมาของพุทธประวัติก็พูดถึงเรื่องตั้งแต่ เทพชั้นฟ้านั่นนะครับ นะซึ่งเป็นท้าวสันตุสิทธิเทพบุตรนน นะลงมาเกิดอย่างมนุษยโลก นะครับ ในรูปของ ใหม่ๆก็มาในรูปของพญาช้างนะครับเข้ามา ถือกำเนิดในพระครรภ์ของพระนางสิริมหามายาเราก็เป็นเรื่องเล่าไปนะครับจนทั้งว่า ออกมาเป็นเจ้าชายสิทธัตถะแล้วก็ ออกผนวด จนเป็น บรรลุเป็นอรหันตสัมมาสัมโพธิญาณ ลักษณะแบบนี้เป็นการ ลักษณะแบบเป็นนิทานนะครับคุณผู้ชมมันเป็นลักษณะนิทาน นะที่ มีเรื่องเล่ากันมาตั้งแต่โบราณกาลตั้งแต่สมัย โน่นแหละหลังพุทธกาลมานั่นแหละครับนะก็เล่ากันมานะครับแต่มีเรื่องเล่าเรื่องอะไรต่อเนื่องกันมา จนกระทั่งว่าเรื่องนี้มีบันทึกมีโบราณคดี เป็นสถานร่องรอยอยู่ในอินเดียในทางประวัติศาสตร์ซึ่งผู้คนก็นิยมไปเคารพสักการะบูชา นี่เป็นลักษณะแบบเป็นนิทานเป็นเรื่องเล่าเป็นตำนานเป็นบุคคลนี่ก็อย่างนี้ก็มีนะครับก็คนส่วนใหญ่เขาก็ศึกษารูปแบบอย่างนี้ก็มี ทีนี้ถ้าศึกษาแบบนี้ก็ทำให้คน <coughs> บางคนบางยุคบางท่านก็จะมองว่าเป็นเรื่องที่ บางอย่างอาจจะเหลือเชื่อนะครับอย่างกรณีเรื่องของไปพบเรื่องปาฏิหาริย์ ในพุทธประวัติแล้วก็บอกว่ามันเป็นเรื่องที่ไม่น่าเชื่อนี่สำหรับบางคนถ้าไปมองลักษณะของวัตถุก็จะมองแบบนั้นนะครับ นะ อย่างเราเห็นภาพนะครับ ก็จะเอาภาพบางภาพมาให้ดูนะครับ นี่อย่างภาพนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งในพุทธประวัตินะครับคุณผู้ชมเนี่ยตอนที่ พระสิทธัตถะนะเสี่ยงทายถาดก่อนที่จะบรรลุอรหันต์เนี่ยนะถ้าถาดลอย เหนือน้ำแล้วก็ไหลลงไปเนี่ยนะไหลน้ำไปเรื่อยๆแล้วก็ จมลงไปใน นู่นแหละก้น แม่น้ำนะครับ แล้วไปปะทะกันกับ บาดาลข้างล่างทำให้พญานาคตนหนึ่งนอนหลับอยู่ตื่นขึ้นมาเนี่ยแต่อ้าวเมื่อวานนี้ มีพุทธะเกิดขึ้นหนึ่งองค์วันนี้มีแล้วเรือเนี่ยเขานอนไปไม่รู้ว่า กี่ร้อยกี่พันปีแล้วล่ะนะเพิ่งตื่นมาอีกทีหนึ่งนะครับ ลักษณะแบบนี้ก็เป็นเรื่องที่เราอาจจะมองในแง่ของ นิทานก็จะมองในแง่ของอิทธิปาฏิหาริย์ก็เป็นไปได้นะครับแต่เราก็ไปมองได้ในแง่แง่หนึ่งจะมองในแง่ของนามธรรมก็ตีความได้นะครับเพราะฉะนั้นก็ เอาวางให้เอาให้ดูนี่เป็นบางส่วนนะครับ แต่ทีนี้ก็ ลองดูอีกบางภาพนะครับ นะ ซึ่งมันมีภาพอยู่ หลายตอนเอามาให้เห็นเป็นอย่างๆว่าเราจะไปมองแง่เดียวก็คงจะไม่ได้ก็อาจจะทำให้คนรุ่นใหม่นี่เกิดข้อ สงสัยนะครับทำให้เกิดข้อสงสัยว่ามันเป็นได้ยังไงนะครับซึ่งคนรุ่นใหม่ก็ บางคนบางท่านก็จะ ไม่เชื่อนะครับนะ นะก็เป็นไปได้นะนะสำหรับคนที่ ไม่เชื่อนะครับก็อยากจะฝากให้คิดในหลายแง่หลายมุมนะครับนะคิดหลายแง่หลายมุมนะครับ อย่างภาพนี้นะเป็นภาพปาง มารผจญอย่างนี้นะครับนะมีพญามารมาผจญเนี่ยนะอันนี้ก็เป็นภาพตอนประสูติตรัสรู้ปรินิพพานในวันเพ็ญเดือนหกนั่นนะครับในวันเดียวกันอย่างเงี้ยยังภาพมารอย่างเงี้ยนะ มารที่มาผจญก่อนที่จะบรรลุอรหันตสัมมาสัมโพธิญาณอย่างเงี้ยนะครับนะเฮ้ยดีๆนะอันนี้เป็นภาพตอนที่ พระพุทธเจ้าแสดงอิทธิปาฏิหาริย์นะนิรมิตพระวรกายพระองค์ให้เป็นรูปกี่ กี่รูปนะครับนี่ก็มีเทวดาห้อมล้อมเนี่ยนะครับอาจจะมี อันนี้ก็เป็นภาพเทวทัตถูกแผ่นดินสูบอย่างนี้นะครับนะ เนี่ย อันนี้ อีกเปิดโลกเนี่ยวันเทโวโรหณะเนี่ยเปิดโลกทำให้มนุษย์เห็นกันทั้ง เทวดาทั้งมนุษย์ทั้งเมืองนรกอย่างนี้นะครับนะเห็นใน แต่พร้อมๆกันเห็นอยู่ในวันเดียวกันเนี่ยสามารถมองเห็นได้อย่างนี้เป็นต้นเป็นตัวอย่างนะครับคุณผู้ชมครับเป็นตัวอย่างที่นำมาให้ท่านทั้งหลายได้ ได้ได้ดูเป็นบางตอนในภาพในพุทธประวัติเพราะนั้นถ้าเรา ดูภาพเหล่านี้แล้วเนี่ยครับ ถ้าเราไปมองแต่ในแง่ของวัตถุในในรูปของ ตัวตนที่เป็นบุคคลเป็น นิทานที่เล่ากันมา ก็อาจจะมีคน <laughs> บางคนก็อาจจะสงสัยอย่างที่ว่านั่นแหละว่ามันเป็นไปได้ยังไงนะครับนะไปได้ไงทีนี้ก็อยากเรียนฝากคุณผู้ชมที่เป็นคนรุ่นใหม่อย่างนี้นะครับว่าเมื่อเรามาเรียนรู้เกี่ยวกับพุทธประวัติ ภาพต่างๆมันจะเป็นภาพที่ โพสต์ แชร์อยู่ตามโลกออนไลน์หรือจะเป็นภาพที่เขียนไว้ตามผนังโบสถ์วิหาร วัดวาอารามต่างๆเราเราอย่าไปมองในลักษณะของ มุมเดียวนะครับก็อยากจะฝากคุณผู้ชมว่าต้องมองอย่างน้อยเนี่ย สอง แง่สองมุมนะครับให้มองสองแง่สองมุม นั่นก็หมายความว่าเราดูภาพแล้วเนี่ยเราตีความในแง่ของ อรรถะคือแง่ของความหมายที่มันสามารถที่จะเป็นประโยชน์ได้ สำหรับคนยุคใหม่นะครับ ก็แน่นอนอาจจะมีคนบางคนก็ยังเชื่ออยู่อย่างนั้นก็ไม่เป็นไรนะครับแต่ตัวอย่างเช่นกรณีเช่นว่า ภาพที่ให้ดูเมื่อสักครู่นี้นะครับอย่างกรณีเช่นภาพตอน พระพุทธเจ้า เสด็จ ลงมาจากสวงสวรรค์อย่างนี้นะในช่วงที่เราเรียกกันว่าตักบาตรเทโวโรหณะอย่างนี้นะครับบางทีก็เรียกว่าเป็นวันพระเจ้าเปิดโลกอย่างนี้นะครับ สามารถทำให้มนุษย์มองเห็น เทวดานะ หรือว่าเทวดามองเห็นมนุษย์หรือว่า มนุษย์มองเห็นสัตว์นรก อย่างนี้นะครับ บางบางคนไปมองในมิติเดียวก็บอกว่ามันเป็นไปไม่ได้หรอกนะคือคนที่มองแล้วไม่เชื่อเนี่ยเขาอาจจะมองว่า นรกสวรรค์เนี่ย สวรรค์บนฟ้า <laughs> สวรรค์บนฟ้านรกอยู่ใต้ดินเนี่ยคือมองในรูปของวัตถุนะครับมองรูปวัตถุ คนบางคนมองมองลักษณะอย่างนั้นจริงๆแล้วก็เชื่ออย่างนั้นก็ก็อาจจะปฏิเสธความเชื่อที่บอกว่ามันเป็นไปไม่ได้ที่จะทำสามารถให้มนุษย์นี่มองเห็น เทวดาสามารถทำให้มองเห็นสัตว์นรกในขณะ เดียวกันหรือในวันเดียวกันในช่วงเดียวกันในชั่วโมงเดียวกัน อะไรอย่างนี้นะครับซึ่งอาจจะทำให้คนเหล่านั้นคิดไปอย่างนั้นได้นะครับ ทีนี้วันนี้ก็เลยอยากจะฝากคุณผู้ชมในแนวของภาษาสื่อความคิดว่าถ้าเราดูแล้วเนี่ยเราจะต้องคิดไปในสองลักษณะคือมองประเด็นที่ว่าในแง่ของ ภาษาพูดในแง่ของ พยัญชนะนี่ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งมองไปตามแง่ของพยัญชนะ แต่ถ้าว่าเราจะเอาประโยชน์เรามองแล้วบอกว่าเออมองในแง่เป็นพยัญชนะละ บางคนไม่เชื่อเรื่องของสวรรค์ต่อตายแล้ว หรือไม่เชื่อเรื่องของนรกใต้ดิน เราก็มามองอื่นเดี๋ยวมองแง่อื่นสิครับมองแง่อื่นที่มันจะเป็นประโยชน์ สำหรับคนที่ไม่เชื่อนะ และคนที่เชื่อก็ก็ก็ยกยกไปยกยอดไปสำหรับคนที่เชื่อ ว่านรกมีสวรรค์มีตายแล้วจะไป ขึ้นสวรรค์หรือจะไปลงนรกก็แล้วแต่บาปกรรมที่ทำเอาไว้ คนที่เชื่อเหล่านั้นก็ ก็ยกไปอีกพวกหนึ่ง สำหรับคนที่ไม่เชื่อแบบนั้นล่ะก็จะจะฝากว่า เรามาคิดใหม่สิ จะเป็นประโยชน์นะครับก็คือคิดในแง่ที่บอกว่า สวรรค์อกนรกในใจนี่จะเป็นประโยชน์ได้นะคิดในแง่ที่ว่าสวรรค์อกนรกในใจมันจะเป็นประโยชน์ต่อเราด้วยนะครับเราก็จะมองเห็นได้ว่านรกคือมันสิ่งที่มันร้อนรนเผาลนจิตใจเราอยู่นี่นั่นแหละคือนรก นะส่วนที่มัน ตรงกันข้ามคือว่ามันยิ้มแย้มแจ่มใสมันจิตใจร่าเริง มันไม่ได้ สลดหดหู่อะไรก็นั่นแหละคือสวรรค์น่ะนะนะ <laughs> นะเราไป สัมผัสทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายทางใจแล้วเกิดความพอใจชื่นชอบ ร่าเริงนั่นก็เป็นบรรยากาศของสวรรค์นะครับดูภาพงามๆเราก็เห็นว่านั่นนั่นแหละคือ สิ่งสวยงามเปรียบประดุจสิ่งถ้าเห็น ใครแต่งตัวงามก็กลายเป็นชาวสวรรค์ไปแล้วก็มองอย่างนั้นเราเรามองแล้วเราเราเราเบิกบานใจ ก็ก็ถือว่านั่นคือสวรรค์นะครับคือถ้ามองอย่างนั้นมันเป็นประโยชน์ต่อเรานะจะเป็นประโยชน์ต่อเราอันนี้กรณีที่คนที่เขาไม่เชื่อว่าสวรรค์บนฟ้านรกใต้ดินนะก็แนะนำว่าลองมองอีกมุมหนึ่งนะครับ จะเป็นประโยชน์ได้นะครับหรืออย่างกรณีช่วง ภาพที่ดูเมื่อสักครู่นี้นั้นเนี่ยตอนที่พระเทวทัต ถูกแผ่นดินสูบอย่างเงี้ย คนที่แบบมองแบบเห็นตรงคือมองตามตัว พยัญชนะ ก็จะมองเลยว่าอ้าวถ้าแผ่นดินสูบพระเทวทัตก็หมายความว่า แผ่นดินเนี่ยแผ่นดินเนี่ยแผ่นดินกลมๆเนี่ยนะนะ มันแยกออกไปเนี่ยแล้วก็ทำให้พระเทวทัตหลุดเข้าไปใน รอยแยกเหมือนกับแผ่นดินไหวอ่ะก็ได้เห็นข่าวทางแผ่นดินไหวอ่ะนะ ถ้าเราถ้าเรามองอย่างนั้นเนี่ยบางคนบอกไม่เชื่อเป็นไปได้หรอกแผ่นดินมันจะไม่แยก รับเอาเฉพาะคนคนเดียวเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้คือคนพวกนั้นเนี่ยเขาเขามองในมิติเดียวนะครับ อยากจะเรียนกับคนที่ไม่เชื่อแล้วกันก็มองในในแนวใหม่สิครับนะคนที่ไม่เชื่อแบบนั้นก็มามองในในแนวใหม่สิ มองในแง่ที่มันเป็น สามารถ พูดไปแล้วเนี่ยคนอื่นมองเห็นภาพได้ นะ มองเห็นภาพคือเป็นข้อสัจจะที่ที่ที่เรามองเห็นได้ด้วยตัวเราเองก็มองเห็นอย่างนั้นได้แล้วก็คนอื่นฟังแล้วเขาก็บอกเออเป็นไปได้เนี่ยมันมองในขนาดนี้ กรณีของแผ่นดินสูบของพระเทวทัตเราก็มองอย่างนี้เนี่ยเพราะเทวทัตเนี่ยเป็น เป็นเป็นบุคคลที่มี มีอะไรมีปัญหาในเรื่องของ เอ่อ พระภิกษุที่เข้าไปบวชแล้วเนี่ยนะแทนที่จะ ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบตามธรรมวินัยที่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงสั่งสอนไปเนี่ยแต่ว่าเขากลับมีความคิดที่ตรงกันข้าม นะอาจจะมีความคิดมักใหญ่ไฟสูง นะทำนองว่าอิจฉาริษยาขนาดที่ว่าแยกตนเองออกไปแล้วก็ชักจูงพระบวชใหม่ให้ไปเป็นสัทธิวิหาริกตัวเอง แต่ก็ตั้งตนเป็น เจ้าสำนักแข่งกับพระพุทธเจ้าอย่างนี้เป็นต้นนะครับ เนี่ยหรือว่ามีคำสอนหลายอย่างที่เขา เห็นขัดแย้งกับพระพุทธเจ้าทรงสอนไปเขาก็เสนอแนวความคิดใหม่นะครับ เพื่ออยากจะให้พระพุทธเจ้าเนี่ยเห็นด้วยอย่างเงี้ยพระองค์ก็ไม่ไม่เอาตามอย่างนี้เป็นต้นนี่คือ คือเป็นแนวความคิดของเขานอกจากนั้นเขาก็ไป ไป สมคบกับ บุคคลอื่นๆที่เป็นผู้มีอำนาจในทางด้านเหตุบ้านการเมืองเอามามีบทบาทในเรื่องที่จะมาต่อต้านเกี่ยวกับพระพุทธเจ้าอย่างนี้นะครับนะ ถึงขนาดว่าเขามีความอาฆาตพยาบาทที่จะวางแผนทำอันตรายให้พระพุทธเจ้าถึงกับ พระองค์นั้นต้องถึงแก่ชีวิตอย่างนี้เป็นต้นนะครับคือเป็นเป็นแผนร้ายของของเทวทัตเขา นะสุดท้ายเขาทำยังไงก็แล้วแต่ไม่สำเร็จนะครับไม่สำเร็จแล้ว บั้นปลายชีวิตก็คือ ถูกธรณีสูบนั่นเอง ตามที่ท่านเห็นภาพที่เอาให้ดูตัวอย่างเมื่อกี้นี้ นั่นนั่นเป็นเป็นเรื่องเล่า ทีนี้ถ้าเราไม่เชื่อว่าจะเป็นแผ่นดินมาแยกแล้วดูดเอาวัดเทวทัตลงไปในก้นบึ้งพระสุธานั้นแล้วก็มองอื่นสิฮะว่ามองใช่ว่า พระพุทธเจ้านี่เป็น เป็นพระศาสดาที่ผู้คนนี่เคารพ สักการะบูชา นะผู้ที่ ยอมเข้ามาเป็นสาวก ยอมบวชมอบกายถวายชีวิตแด่ พระพุทธเจ้า ออกจากบ้านจากเรือนมาบวชในสำนักของพระองค์ก็มีมากมายนะครับ คนที่ไม่บวชก็เป็นอุบาสกอุบาสิกาคอยให้การสนับสนุน พระพุทธองค์เนี่ยเขาเรียกว่าเป็นพุทธบริษัทสี่ซึ่งมีภิกษุ มีภิกษุณีนะ มีสามเณรเนี่ยนะครับนะมีอุบาสก ผู้ชายแล้วก็อุบาสิกาคือผู้หญิงเนี่ย ทั้งสี่ท่านเนี่ยก็ เข้ามาเป็น พูดว่าเป็นแนวร่วมนะใช้ภาษาบ้านเราสมัยนี้ว่าเป็นแนวร่วมคือมาเป็นพุทธบริษัทอย่างเงี้ย ทีนี้คนเหล่านี้เขาก็ไม่พอใจอ่ะมีคนส่วนหนึ่งที่ยังยังไม่สามารถที่จะตัดอาสวะกิเลสได้อย่างสิ้นเชิงเนี่ยก็ไม่พอใจเมื่อเห็นว่าพระเทวทัตนี่ ประพฤติตนที่ไม่เหมาะสมอย่างนั้นเนี่ยคนกลุ่มที่ไม่พอใจก็ พากัน รุมทำร้ายทำร้ายพระเทวทัตนะจนถึงว่าบาดเจ็บถึงกระทั่งว่าล้มตายไป เมื่อคนคนจำนวนมากๆอย่างเนี้ยมาทำลายอย่างเงี้ย นะ ถ้าถ้าสมัยนี้เขาใช้อีกคำหนึ่งคือว่าประชาทัณฑ์เนี่ยเขาใช้คำว่าประชาทัณฑ์เนี่ยคนสมัยเนี้ยเวลาคนใดคนหนึ่งทำอะไรที่ดูแล้วมันขัดแล้วหูลูกตาทำอะไรแหมมันมันชั่วแบบสุดๆอย่างเงี้ยเขาก็พากันมารุมทำร้ายอ่ะที่เราเรียกกันว่ารุมประชาทัณฑ์เนี่ยไอ้กรณีรุมประชาทัณฑ์เนี่ย มันก็จะน่าจะเข้ากันได้คำว่าแผ่นดินสูบ นะซึ่งซึ่งคำว่าแผ่นดินหมายถึงตัวแทนคนหมู่มาก หมายถึงคนหมู่มาก คนหมู่มากก็คือก็เท่ากับ คำว่าประชาทัณฑ์นั่นเอง คนหมู่มากมารุมทำร้ายเทวทัตตายให้ถึงกับเจ็บป่วยแล้วก็ตายไปนะครับนะ ทีนี้ เขาเขาเขามาเขียนเป็นบอกว่า ถูกพระธรณีพระธรณีคือแผ่นดินสูบเนี่ย แล้วก็มาตีความอย่างใหม่เลยนะตีความอย่างใหม่ว่าเอาเป็นว่าธรณีสูบก็คือ คนรุมประชาทัณฑ์แต่มันทั้งว่าตายไปนั่นเองเนี่ยแล้วมองอย่างนี้เลยจะได้เกิดประโยชน์นะ อันนี้สำหรับคนที่ไม่เชื่อนะก็นำมาฝากอย่างนี้นะยังมีกรณีอื่นอีก แล้วคนที่ไม่เชื่อนะครับ มันมีหลายกรณีนะครับหรืออย่างกรณีที่บอกว่า ไอ้ พระพุทธเจ้าก่อนที่จะบรรลุอรหันต์ก็ไปเอาถาด ที่นางสุชาดาถวาย ภัตตาหารมาพอฉันเสร็จก็เอาไป เสี่ยงทายลงแม่น้ำว่าถ้าจะได้บรรลุอรหันต์ แล้วขอให้มันลอยทวนกระแสน้ำไป คนที่ไม่เชื่อว่าเอาเอาน้ำมันไหลไปทางใต้อย่างเงี้ยแล้วจะให้มันไหล ทวนกระแสไปทางเหนือ ไอ้คนไม่เชื่อก็จะมาแย้งว่ามันเป็นไปไม่ได้ที่น้ำที่ที่ที่ ถาดถาดทองมันจะสามารถทวนกระแสน้ำ ไอ้คนไม่เชื่อ ก็จะปฏิเสธในการที่จะไม่ฟังความคิดเห็นอย่างนั้นก็น่าจะไม่ใช่นะน่าจะไม่ใช่แล้วก็ไปตีความอย่างใหม่เลยครับตีความอย่างใหม่ว่าน้ำตัวนั้นเนี่ยหมายถึงโอคะหมายถึงกิเลสตัณหาอุปาทาน นะราคะโทสะโมหะตัว กำหนัดความใคร่ตัวกามคุณทั้งหลายแหล่เนี่ยเปรียบเหมือนกับสายน้ำเหมือนกับลำธารแล้วก็เปรียบเทียบแบบนั้นเลยฮะ นะเพราะฉะนั้นส่วนส่วน ส่วนถาดทองที่มันไหลทวนกระแสลงไปน่ะ นั่นหมายถึงจิตใจที่มันมีพลังแข็งแกร่งที่จะสามารถที่จะต้านทานต่อพายุของอำนาจ ตัณหาอุปาทานเหล่านั้นได้ นั่นก็คือว่าถาดทองไหลทวนกระแสหมายถึงจิตใจมันไม่ไหลไปทางฝ่ายต่ำ จิตใจไม่ไหลไปทางฝ่ายต่ำจิตใจสามารถที่จะ เอาชนะ ตัวราคะตัวสาโมหะโมหะได้ แล้วมองอย่างนี้สิจะเป็นประโยชน์นะจะเป็นประโยชน์นะนะนะเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเนี่ย ถ้าหากว่าพระสิทธัตถะ จิตใจลงไป เหมือนกับถาดทองไหลตามกระแสน้ำไปนั่นก็ไม่มีทางที่จะบรรลุอรหันต์เลยไม่มีทางที่จะบรรลุเป็นพระสัมมาสัมโพธิญาณได้เลย นะที่บรรลุเป็นอรหันต์เป็นตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าก็เพราะว่า ถาดทองมันไหลทวนกระแสน้ำคือจิตใจมันไหลทวนอำนาจของตัวราคะตัวสาโมหะนั่นแหละ สุดยอดของจิตใจที่จะเข้าไปสู่ภาวะของการเป็นพุทธภาวะได้ก็ต้องจิตใจก็ต้องเข้มแข็งอย่างนั้นนะครับแล้วมองแบบนี้นะอยากจะฝากเยาวชนคนรุ่นใหม่ให้มองแบบนี้ลองดูนะแล้วคุณเมื่อคุณมองแบบนี้ปุ๊บเนี่ยคุณจะเรียนรู้พุทธศาสนาเนี่ยอย่างสนุกแล้วก็เข้าใจด้วย นะพุทธประวัติ จะไปอ่านฉบับไหนฉบับไหนก็แล้วแต่จะไปเห็นภาพอยู่ตามโบสถ์วิหารเจดีย์อะไรแล้วแต่คุณก็ตีความมาได้ในลักษณะของเป็นนามธรรมแบบนี้ นะมันก็จะ ไม่มีอะไรที่ไม่น่าเชื่อนะ <laughs> ต้องมองแบบนี้นะต้องมองแบบนี้นะสำหรับคนยุคใหม่ที่ที่ไม่อยากเชื่อเรื่องเล่าเก่าๆคุณก็เอาเรื่องเล่าเก่าๆเอาภาพเก่าๆที่เขาเขียนไว้ที่เขาเล่าไว้มาตีความในลักษณะรูปแบบใหม่คุณก็จะเข้าใจคุณก็จะเข้าใจแล้วก็จะอัศจรรย์ใจด้วยซ้ำไปนะครับนี่ก็เรียนฝากคุณผู้ชมอย่างนี้นะครับสำหรับการที่จะมาเรียนรู้พุทธศาสนานะเรื่องภาษาสื่อความคิดวันนี้ก็นำมาฝากคุณผู้ชม ขยายความเพิ่มเติมจากภาพ ต่างๆที่มันปรากฏอยู่ในพุทธประวัติทั้งนี้เพื่อให้พวกเราชาวไทย หรือชาวโลกทั้งหลายแล้วแต่ที่เข้าใจที่ศึกษาพุทธศาสนาแล้วเนี่ยจะเข้าใจ พุทธประวัติจะเข้าใจเนื้อหาสาระเกี่ยวกับ พุทธศาสนาเนี่ยยิ่งขึ้นนะครับก็เรียนมาฝากผู้ชมเพียงอย่างนี้นะครับนะสำหรับสารจากสวนในเรื่องภาษาสื่อความคิดก็นำมาฝากผู้ชมเพียงเท่านี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับ